สวัสดีครับ สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับ ผลจับสลากฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายก็ออกมาแล้วนะครับ รักทีมไหนเชียร์ทีมไหนก็ติดตามกันได้นะครับสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปยูฟ่านะครับทำการจับสลากประกบคู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำฤดูกาลที่ 21-22 ในวันจันทร์ที่ 13 ธันวาที่ผ่านมานะครับ ที่สำนักงานใหญ่ของยูฟ่าณเมือง นียงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับผลจับสลากประกบคู่ 16 ทีมสุดท้ายก็มีดังนี้ครับเบนฟิก้าพบเรอัลมาดริดบียาร์เรอัลพบแมนซิตี้แอตมาดริดพบบาเยิร์นซัลซ์บวร์กพบลิเวอร์พูลอินเตอร์พบอาแจ็กซ์สปอร์ติ้งลิสบอนพบยูเว่เชลซีพบลีดเปแอสเชพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือผลประกบคู่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เพิ่งจับสลากเสร็จไปเมื่อตะกี้นะครับแล้วก็จะทำการแข่งขันในรอบ 16 ทีมสุดท้ายในนัดแรกวันที่ 15-16 22 23 กุมภาพันธ์ 2022 ครับส่วนเกมที่ 2 จะทำการแข่งขันวันที่ 8 9 แล้วก็ 15-16 มีนา 2022 ครับร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันได้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ